สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ เบาะ วี ไอ พี อีกแล้วนะครับตัวนี้ Gen สี่นะครับ ติดตั้งสวยงามนะครับรุ่นนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มออปชั่นที่วางแก้วนะครับพับได้นะครับชาร์จ ยู เอส บี นะฮะ ที่วางแก้วพับได้ชาร์จ ยู เอส บี นะครับตัวนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้พับได้นะครับ พับเก็บได้แบบนี้นะครับ มีช่องทางเดินให้นะครับ ตัวนี้ปรับหกทิศทางร้อนเย็นนวดนะครับ ครบนะฮะ ติดตั้งแบบไม่ติดซุ้มล้อนะครับ คันนี้มีต่อเบาะไปด้วยนะครับถึงด้านหลังเลยนะฮะตัวนี้ นั่งแล้วขาไม่ติดนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ เบาะซ้ายเบาะขวานะครับเรียบร้อยนะฮะ เดินหน้าได้นะครับ เบาะเป็นหัวมิกกี้เมาส์นะครับรุ่นนี้นะฮะ สวยงามนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับ จาก Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้ครับสวัสดีครับ